รู้ว่าเรารักกันจริงๆนะคะวันแม่แห่งชาติเนี่ยวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าลืมบอกรักคุณแม่ดังๆนะคะใครที่บอกว่ายังไม่ได้เขียน
ถ่ายรูปนิดนึงครับถ่ายรูปนิดนึงครับ
Post-it บอกรักคุณแม่ด้านหลังของเรามี Love Box อยู่ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่น้องดิวมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือกับคุณแม่น้องดิวด้วยนะครับ
ปรบมือเกรียวกราวให้กับ เซเลบสาวของเราในวันนี้นะคะอ่าล่ะ
อ่า เอาละต่อไปนะครับถึงคิวของแฟนคลับบ้างแล้วก็คิวถึงทุกท่านนะฮะที่อยู่ที่
ครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
ทีนี้เราจะเลือกผู้โชคดี
ห้าท่านเท่านั้นที่ขึ้นมาร่วมสนุกนะครับ
ห้าคู่ ต้องบอกว่าห้าคู่
ครับผม
ห้าคู่นะครับ
นะคะ ใครมีคุณแม่อยู่ข้างตัวจับมือไว้ให้มั่น
เฮ้ยเอา อ๋อนี่เรามี
จับมือไว้ให้มั่น
เรามีสองคู่อาจับมือไว้ก่อนไหนไหนใครเป็นคุณแม่อันนี้นี่นี่อ่านี่น้องคน
จับมือไว้ก่อนนะฮะ
อ่า
นี้เองอ๋ออ๋อ
กติกาคู่แม่ลูกคนไหนมีใบเสร็จที่ช้อปปิ้งใน MEGA Bangna อยู่ห้าคู่แรกมาหน้าเวทีได้เก็บเลยมาโชว์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณแม่จริงเหรอ
คุณแม่ยังสวยอยู่เลย
จริงเหรอ
คุณแม่จริงๆครับคุณครับ
ว้า มาค่ะคู่แรกเชิญเลยค่ะ
โอ้เหมือนพี่สาวแล้ว
เชิญเลยครับ
เชิญ
ป๊
ผมอ่
ครับเชิญค
า
านะฮะ
รับ
หมอถึงนั่นจะมากระโปรงพึ่งหนีเลยอ่ะ
มา มีไหมมีไหม
คู่ที่สองค่ะ
ใบเสร็จมีไหม
คู่ที่สองเชิญครับบันไดทางด้านขวามือ
ครับ
มาค่ะคุณแม่เชิญค่ะขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ค่ะคุณแม่ค่ะเชิญค่ะ
นะครับ
เชิญคร
มาค่ะน้องัไอมาค่ะน้องไอมาลูก
บ ไหน
ตอนนี้ทีมงานเริ่มโกรธเรานะฮะไม่
อ่
อ่า
ยอมให้แขกรับเชิญขึ้นบันไดนะฮะ
า
ก็จริงๆอยากได้ขึ้นบันไดแต่หลายคนเดินขึ้นข้าง
เอาละ
อันนี้สามคู่สี่คู่ได้อีกหนึ่งคู่ครับ
หน้าเลย ได้อีกหนึ่งคู่ค่ะเชิญค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะครับห้าคู่นะครับ
โอเค
ไม่ทันใช่ไหม อยู่ข้างหน้าเลยทำไมขึ้นไม่ทัน นับนะ
เอาละ
ห้าคู่แล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบแล้วครับ
ครับผม ห้าคู่
เดี๋ยว
กติกาของเรา
ทำความรู้จักกับคู่คุณแม่คุณลูกนิดนึงน้องดิวสัมภาษณ์เลย
ครับผม
ได้ครับผมชื่ออะไรครับ
คุณแม่วัน
คุณแม่วันกับน้องไอนะครับ
น้องไอ
คุณแม่วันกับน้องไอ
ผมก็
สองไอเลยไอไอ
เคย เคยสร้างคลิปประวัติศาสตร์ไว้
ทำไมคะ
ยังไงครับ
ครับผมไปหาดูได้ใน YouTube
สร้างกับคุณเหรอ
ครับผมคู่ ใช่ใช่ใช่ของเราคู่ต่อไปคู่ต่อไป
คู่ต่อไปคู่ที่สองค่ะ
คู่ที่สอง
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ๋อน้องมอสกับแม่แอนน้องมอสกับแม่แอนครับผม
แม่แอ นด้านนี้นะคะด้านนี้นะคะ
ด้านนี้ด้านนี้
คู่ที่สามครับคู่ที่สาม
คุณเป็นศิลปินคุณถามเลย
ชื่อ ชื่ออะไรคะ
น้องไอ
น้องไอน้องไอ
เนื้อคู่คุณไงคุณขอมั่นไว้ก่อนเลย
ใช่โอ้
มาตั้งแต่ตอนเด็กนี้เลยอย่างนี้เลยครับ
ย
วัยกำลังขบเถาะ
คุณแม่คุณแม่เอาใส่ถุงแยกน้ำให้ผมด้วยนะครับเอา
เออ
เออแรงตรงนี้แหละ
กลับบ้าน
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวครับคุณดิวฮะ
มุกนี้พี่ใช้ไปเมื่อวานแล้วดิวเอ้ย
พี่
อยากแลกน้
มีมีด้วยมีด้วยคุณคุณ
ถูกใจถูกใจ
ำอยาก
แม่ชื่ออะไรครับ
อยากแลกน้ำ
แม่หนุ่ยอ๋อน้องแม่หนุ่ยกับน้องไอบอกมือหน่อยแล้
อ่า เอ๊ะ
ปรบมือหน่อย
ว
หลังต่อไปค่ะหลังต่อไป
หลังต่อไปบ้านหลังต่อไปนะครับชื่ออะไรจ๊ะ หืม ชื่อน้องมุกคุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
แม่พันแม่พันกับน้องมุกนะครับผม
แม่พันธุ์กับน้องมุกนะครับอ่า
อ่าดูดูแลทรัพย์สินดูแลทรัพย์สินให้คุณแม่กับน้องด้วย
ครับผมและคู่สุดท้ายครับคุณดิวครับคู่ที่ห้าครับ
ครับผมคู่สุดท้ายครับชื่อชื่ออะไรครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ แม่พลอยน้องชื่ออะไรครับ
อ่ะ
คุณแม่พลอยกับน้องใบเตย
ใบ ใบเตยอ่ะถามใหม่จำได้ไหมชื่ออะไรกันบ้าง
ครับ นี่แม่วันกับน้องไอแม่แอนกับน้องมอส
อ่ะ
น้องไอกับ
ไอ
แม่หนุ่ย
อ่ อ่า
ความจำสั้นแล้วไงล่ะพี่อย่าเล่นอย่างนี้กับผมเลย
ครับผม
น้องมุกน้องมุกกับแม่เพราะ แม่พันธุ์อ่าก็เพิ่งถามไปเองจำไม่ได้
อ่า
นี่คุณแม่พลอยกับน้อง ใบเตยคุณแม่พลอยกับน้องใบ
ใบเตย
อ่าเอาละตอน
เตย
อ่ะ
นี้ทำความรู้จักนะครับครบทั้งห้าคู่แม่ลูกเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันบ้างดีกว่า
ครับ ขออยู่ตรงกลางแล้วกัน
อ่ากติกาใครบอกอ่ะ
กติกาในการเล่นเกม
กติกา
อ่าน้องดิวเลือกมาอยากให้ทำอะไรคะ
โอ้ย นี่เป็นการทดสอบไหวพริบกลางเวทีเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้
ไม่ไม่ใช่เปิดเพลงครับเรามีกติกานะฮะเราจะให้คุณลูกเนี่ยบอกรักคุณแม่
ได้ ว่า
อ่า
ข้อความคุณลูกของคนไหนเนี่ยโดนใจคุณดิวมากที่สุด
อ่
คุณดิวจะม
เรา
า
อบเฟรมนี้ให้ครับ
ทั้งข้อความและวิธีการแสดงออกด้วย
อ่าต้องมีมีต้องมีกิมมิคในการ
ครับผม
ใช่ใช่เราจะมาบอกรักหนูรักแม่ค่ะอันนี้เนี่ยบอกกันที่บ้านก็ได้แต่ว่า
แสดงออกอ่า อ่าอ่า
อยากรู้ว่า
มันต้องมีธีมมันต้องมีธีม
ใช่มันต้องมีธีมต้องมีธีม
สาธิตคุณแคทคุณแคทสาธิตนิดนึงครับ
อ่ะแล้วใครเป็นแม่ดิฉันนะ
เอาคุณเป็นแม่ผมเป็นลูกโอเคไหมครับ
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเคดิฉันเป็นแม่ก็ได้คุณเดินมา
งั้นงั้นงั้นพี่สาธิตพี่จะบอกรัก
เออ อ่าโอเคนะครับ
คุณแม่วัยสามสิบแปดนี่ยังไง
โอ้โห
เอาถึงถึงนิดนึงครับดิวครับ
ครับผมได้ครับ
รักพี่จริง
แม่ครับ
ยังไงเลิก
ขอบคุณมากเลยนะครับแม่
แม่เหวี่ยงไหม
เออ
แม่ดูแลเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อน ครับ
ที่รักผมมาตลอด เหม็นมากเลยครับกระโปรงแม่เหม็นมาก
เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณแม่ดูรังเกียจลูกขนาดนี้ล่ะครับ
แบบนี้สัตว์อันนี้คือตัวอย่าง
แม่ พัดพัดพลากกันมานานไง
อ่
นี่คือตัวอย่าง
มีกิมมิคมีกิมมิคแบบแม่นางร้ายแบบพัดพรากกันมานานอยากให้
า
เออ
ลูกเรียนรู้ชีวิต
เออ
ใช่
รู้แล้วชีวิตตอนนี้ลูกรู้แล้วโอเคตอนนี้นะ
เราต้องมีกิมมิควิธีคิดในคำพูดอืม
ต้องมีกิมมิคต้องมีกิมมิคอ่า
ครับผม อ่าพอไหมครับคุณแรกพอไหมครับ
เลือกก่อนดิวอยากให้บ้านไหนบ้านแรกนะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมขอตัดสินอย่างแรกที่ผมจะตัดสินเนี่ยผมจะตัดสินจากอารมณ์ที่ส่งออกมาระหว่างแม่
แม่ถือให้ ค่ะ อารมณ์
อ๋อ eye contact eye contact
กับลูก
อ่าที่สื่อ
ใช่
inner inner มี
มา
inner จริงหรือเปล่า
สองละสอง
เรามองกันอย่างลึกซึ้งเพียงใด
อ่าอ่าอ่า
ครับผมอ่า
สองละสอง
ครับผม
อารมณ์ไปแล้วอารมณ์
ดูอย่างเดียวเหรอ
สองอารมณ์แล้วสองสองเราจะดูถึงความผูกพันของแม่
ไปแล้ว
ความผูกพัน
ของลูก
อืม
ใช่
ขอเชือกด้วยค่ะเดี๋ยวมัดไม่แน่น
เออ มุกเกษตรศาสตร์นะฮะ
และดูและดูและดูดูผู้คนข้างล่าง
ไม่เป็นไรเราขำกันเงียบ
เข้าใจเข้าใจเจ๊เขาหน่อยนะครับ
เออโอเคโอเคโอเค
ๆเราขำกันแบบเงียบๆอ่ะมา
โอเค
อันนี้อันนี้อันนี้คุณแม่เริ่มปรึกษาวางแผนกันแล้ว
เลือกเลือกก่อนเลือกก่อนบ้านไหน
เริ่มวางแผน
train train นี่คุณแม่เริ่ม
บ้านแรก
train ลูกนะเริ่ม train ลูก
เริ่มเทรนลูกเอาเอา
เริ่มจากบ้านไหนดีครับดิวครับให้ดิวเลือกเลยครับ
อ่ะอย่าเพิ่ง
เลือกตามลำดับไหลเลยดีกว่ามา
โอเค
เออ
คู่แรกคู่แรกเลย
มาเลยครับคู่แรกคู่แรกเชิญตรงกลางเลยครับ
คู่แรก สนใจจะเป็นคู่แรกใช่ไหมครับนั่นเนี่ยพร้อม
มาค่ะน้องใบเตยขึ้นหน้าเลย
นี่แหละครับผม แม่และวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยนะครับแม่และลูกยุคใหม่ต้อง
อ่า ปรบ
เก้าอี้เก้าอี้หนึ่งตัวขอเก้าอี้เตี้ยหนึ่งตัวคุณแม่นั่งอ่าเก้าอี้
เป็นแบบนี้
ปรบมือเป็นกำลังใจกับคู่แรกหน่อยครับ
หนึ่งตัว
โอ้โห
ปรบมือหน่อย
โอ้โห แฟนคลับเราน่ารักมาก
ต้องขอขอบคุณมาก
ครับผม
คุณแม่นั่งนะ
คุณแม่
ครับ
เราต้องมีกิมมิค
นั่งฮะ
เอาใบเตยเริ่มเริ่มเกริ่นเรื่องก่อนลูก เดินสวยๆเข้ามาลูก
อ้าวห้าสี่
นั่งแล้ว
สามสองหนึ่งเริ่มเลยครับ
action แม่ค่ะ
เอ๊ะอ๋อ
ซึ้งซึ้งดูสายตาดูสายตาดูจังหวะการกอด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็แบบ
ตบปากไปสามทีอ่
เออ
โอเค
มันมีกิมมิค
ตอนนี้นะฮะคุณดิวได้ทำการประมวลผลแล้วก็ให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ยน่ารัก อันนี้ จริงๆจะบอกว่าเนี่ยเรียบๆแต่ก็น่ารัก
เรียบๆน่ารัก
อ้าวมันเป็นไงวะเขา
อ่า
ตามวัย
บอกว่าคลาสสิกมีสไตล์
ใช่
น้องเขายังเด็กอยู่เองครับถ้าเป็นเราสองคนนี้ก็คือแบบโหดรา
โอ้น่ารักน่ารัก
มาเต็มนี่มาเต็ม
ม่ากันอ่ะ สามวันเลย
ใบเตยหมายเลขหนึ่งกับปรบมือ
ต่อไปไม่ต้องหนี อันนี้แหละ เย้
คู่ที่สองค่ะ
ต่อไปคู่ที่สองครับ
คู่ที่สอง
เรียงตามคิวเลย
จัดการเลยครับผม อย่าให้เสียชื่อนะ
คุณแม่นั่งเลยคุณแม่นั่งเลยค่ะ
อย่านะอย่านะ
อ่า
ป้า คานเข่าจากข้างเวทีมาเลยลูกอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวน้องทำจริง
ไกลไป อ๋อไกลไปอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้
ขอ ขอเป็นคนที่ไหนคนที่ไหนคนที่ไหน
ชลบุรี
ขอภาษาถิ่นชลบุรี
อ๋อ ภาษาถิ่นนะ ไม่มี
เอาอีกเหรอ
ที่เชียงใหม่
ไม่มี
อ่ะนะ
คนชลบุรีมัน
สามสองหนึ่ง action
แม่คะ เกิดวันนี้หนูถึงถึงยังหนูจะไม่เคยบอกรักแม่
ตั้งสติลูกตั้งสติก่อนลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย
เฮ้ยมันตื่นเต้น น้องเขาตื่นเต้น
็นใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็น
เดี๋ยวถือเป็น background ถือเป็น background มีฉากมีฉาก
แต่เกิดมาหนูไม่เคยบอกรักแม่ วันนี้หนูก็จะไม่บอกรักแม่แต่หนูจะบอกว่าขอบคุณค่ะที่ให้หนูเกิดมา
โอ้
โอ้
เป็นไง inner มาเต็มนะ
ไอ้ยะ
inner มาเต็ม
ซึ้งอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะร้องไห้อ่ะ
น้องเขามีฉากประกอบด้านหลังด้วยอ่ะ
ครับผม
โอ้ยอยากอยาก
หมายเลขสอง
หมายเลขสองผ่าน้พ้นไปแล้วต่อไป
โอ น่ารัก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 จังเลยอ่ะ
เชิญคู่ที่สามครับคุณดิวครับคู่ไหนดีครับ
คู่ที่สามเหรอครับคู่ที่สาม
สลับข้างเลยอ่าสลับข้างมา
นี่เลยดีกว่า อย่าหลบตาพี่อย่างนั้น พี่รู้ว่าน้องมีความอยากที่จะทำแล้ว
เชิญค่ะ
อิจฉาโอกาสปีนี้ผมไม่มีโอกาสได้บอกรักแม่กราบแบบนี้
เดี๋ยวยืนถือ background ก่อน
เออ
มีหน้าที่
เต็มที่เลยลูก
ครับผม
สบสายตาหรือสบสายตา โอเค สามสองหนึ่ง action
อยากจะขอบคุณสำหรับทุกอย่างก็พูดตรงว่า
อยากบอกว่ารักคุณแม่ที่สุ
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อย
ด น้ำตาไหล inner มากๆเนี่ยนะ
คู่ที่สามไปแล
โอ้ โห้
ว
อ่า
เอาต่อไปคู่ที่สี่ครับ
น้องมอสมาครับน้องมอสมาครับคุณแม่น้องมอสคุณแม่แอนเชิญค่ะสลับข้างสลับ
เชิญเชิญครับ
เชิญนะครับ
อ่าแม่แอนนั่งเลย
อันนี้ควรจะเป็นลูกนั่งข้างบนก่อน
แล
คุณดิวฮะ
เขาเลี้ยงลูกดีไงโต
แซวแรงนะครับ
อ๋อ
เร็วเห็น
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปะ
นี่บ่งบอกถึงความใส่ใจของคุณแม่ที่มีต่อลูก
อ่า เห็นไหม
จะบอกว่าคุณแม่เลี้ยงลูกได้สมบูรณ์มากครับเมื่อกี้
เออ
นะ
โถ
แข็งแรงแข็งแรง
รอเล่น
เอาล่ะพร้อมไหมครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับผม
พร้อม
ก็อยากขอบคุณแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำให้อะค่ะแล้วก็บางที มอสอาจจะทำให้แม่เสียใจอะไรเงี้ยมอสก็ขอโทษแล้วก็ อะไรที่แม่อยากได้แล้วก็อยากให้มอสทำให้ให้แม่บอกมอสแล้วก็อยากบอกว่ามอสรักแม่ค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมดราม่าไหม โอเคปะ
มา
เขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นช่วง
มาเต็ม
มาเต็มปะ
พีเรียดแห่งแห่งความรักผมเองก็เป็นเป็นตอนกราบแม่ครั้งแรกบอกรักแม่ครั้งแรกคือ
โอ้ เดี๋ยว น้ำตาจะไหล
โอ้
ร้องไห้ตื้นตันเหมือนกัน
โห
เออ
โอ้
ฟินนะ
และเรามาดูสิ่งที่พีคที่สุดในวันนี้นะครับ
เราดูดูความพลิก
โอ้นี่
เราจะฝาก
พีคขึ้น
เรา
ความหวัง
เรื่อย
มาดูความพลิก
ไว้กับ
ๆจะพีคขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ฝากความหวังไว้กับน้องไอ้หยักคนนี้นะ
นี่ถ้าเพ่ยเพ่ยอยู่แล้วก็
เพื่อนยังอยู่ไหมฮะ
เผอิญ เผอิญว่าเพ่ยเพ่ยกลับไปแล้ว
เพื่อนไปแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเพ่ยเพ่ยอยู่แล้วก็
เออเด็กปั้นเด็กปั้นของงานนี้
นะจ๊ะหนู
โอเค
ไอนะไออย่ายอมแพ้เพ่ยเพ่ย
พร้อมไหมลูก อ่าถ้าพร้อมแล้วเชิญนะครับ
อ่ะมาลูก
เชิญครับมองหน้าคุณแม่เลยครับ
ขอรอ action อยู่
อ่า
สามสองหนึ่ง action อยู่รักคุณแม่นะคะ เนี่ย
ค่ะแล้วทำไงต่อคะ ที่รักแบบนี้ยังไง
รักอย่างนี้
โอ้
นะคะ รัก รักรักมากเลยอย่างเงี้ยเออ
ครับผมเอาละตอนนี้นะขอเสียงปรบมือดังให้ทั้งห้าคู่ด้วย
เออ
ค่
ครับโอเ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ค
ครับ
ขอบคุณค่ะมี action ทางด้านท่าทางนะ
หลังจากนี้หน้าที่ที่จะทำการตัดสินอยู่ที่หนุ่มดิวเดอะสตาร์ห้าแล้วแหละ
อ่ะ
ว่าจะมอบนะครับเฟรมรูปนี้ให้กับคู่แม่ลูกคู่ไหนครับผม
วิธีการตัดสิน
ครับ
เดินไปแล้วมอบที่มือเขางาม
ถ้าตามตรง
ลงไปกราบ เลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เยอะไปเหรอ
ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
ถ้าถ้าตรงตามที่เราตั้งไว้เนี่ย
ครับ
พี่ขอมอบให้ มอจ๋า เออ
โอเค
ขอบคุณครับอันนี้
ซึ้งน้ำตาไหลนะคะ
อันนี้ซึ้งน้ำตาไหลจริงๆทุกคู่น่ารักหมดเลยนะ
แล้วมีของรางวัลปลอบใจทุกคู่นะคะ
เออทุกคู่น่ารักหมดเลยนี่นี่คู่นี้ก็น่ารักหน่อยฮะ
ครับผม อีกสี่คู่เรามีของรางวัลปลอบใจด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณดิวมอบให้นะครั
คร บ
ก็ลงไปทำกิจกรรมในกุมภาได้ด้านล่างนะคะก็ทำตรงนี้ได้เลย
ับ ครับผม
พี่
ให้ดิวให้ดิวมอบให้
ถ้าถูกใจเด็กนี่เรามอบอะไรอีกได้ไหมอ่ะหรือถ้าเอากลับบ้งกลับบ้านอย่างเงี้ย
ก็พี่จะถอดเสื้อถอดหมวกให้น้องพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรโอ้พี่
เหรอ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 
ให้ทุนการศึกษาก็ได้นะครับ
เขินเลยเขินเลยเห็นไหมเขินเลย
การศึกษาหน่อยครับ
เอามอบเลยค่ะ
ได้ได้ได้อันนี้นี่นี่แล้วของก่อนลูก
ให้เลือกให้เลือก
เอาเอาลายไหนเอาลายไหนเอาลายไหน เอาลายนี้
เรามอบไปเซตนะครับคุณแม่คุณลูก
อ๋อให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่
ให้ทั้งคู่นะครับให้คุณแม่
อ๋อให้ทั้งคู่เหรอ
ให้ทั้งคู่
ด้วยครับ
โอเค
ครับผมอ่า
ครับ
อ่า มอสบอกแล้วทำไมมอสได้ชิ้นเดียวอ๋อชิ้นใหญ่ไงชิ้นใหญ่
นี่จ้า ขอบคุณครับอันนี้เข้ากับสีอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนำไปทำนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำตรงนี้เลยนะครับผม
ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
เรามีนะครับคุณฝาไว้คอยสอน
ปกติต้องช้อปปิ้งครบสองร้อยบาทนะคะก็นำใบเสร็จมาที่จุด register ของเรานะคะก็จะได้สิทธิ์นะคะทำซองโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็จะเป็นซองนำบัตรก็ได้
อันนี้ครับ อ่า ครับ ได้หมดแล้วอ่ะพี่
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้นะครับทั้งห้าคู่นะครับ
เอาได้แล้ว
แล้วก็คุณดิวเดอะสตาร์ได้ถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้แล้วได้ยังคะ
ยังยังยัง
ยัง
อ๋อ ครับผมเอาอีกเอาอีก
โอเค นะครับ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนิดนึงดีกว่าปรบมือ
เชิญตรงกลางนิดนึงครับผมเชิญตรงกลางนิด
ได้ครับ
ดังๆให้กันบนเวทีด้วยค่ะปรบมือ
นึงครับ
เอ๊ มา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 
เชิญเลย
ถ่าย
ช่วยกัน
ครับ
รูปรวมถ่ายรูปรวม
ช่วยกันช่วยกันเนาะ
คุณลูกอยู่ข้างหน้าคุณแม่อยู่ข้างหลังนะคะประกบลูกเขยไว้นะคะ
ครับ
นี่คือภาพแห่งความประทับใจ
เดี๋ยวก่อนนะ มีบอกไม่เอาด้วย
เออเออนะ
นี่นี่
ที่วันนี้นะครับ คู่แม่ลูกได้มาบอกความรักนะครับส่งผ่านความรู้สึกดีๆในวันแม่แห่งชาติแบบนี้นะครับแล้วก็ให้คุณดิวเนี่ยเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะครับมอบของที่ระลึกจากฝีมือของคุณดิวเองนะครับในงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Mom We Love You นะครับ
จีเมกับ Bangna นะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับผู้แข่งขันทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ลังบันไดสองข้างนะคะ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ